สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พบกับ BYD Atto ทู ครับ รถไฟฟ้า SUV Crossover สไตล์สปอร์ต ทันสมัยนะครับ หล่อดูดีน่ารัก Atto ทู นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ BYD Yuan Up นะครับ เป็น SUV Size Minimal กระทัดรัดนะครับ มีการดีไซน์แตกต่างจาก BYD Yuan Plus หรือ Atto ทรี ถึงแม้จะใช้ชื่อ Atto เหมือนกันครับ แต่ Atto ทู เป็น SUV ที่อยู่ในตระกูล Dynasty เหมือนกับ Yuan Plus Atto ทู นะครับ หรือ Atto สอง เนี่ยวางตำแหน่งการตลาดอยู่ระหว่าง Dolphin และ Atto สาม นะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์พร้อมชุดแต่งแบบสปอร์ตมาให้ทั้งคันนะครับ มีภาพลักษณ์ที่ดูสดใส พร้อมความทันสมัยและความหรูหราพรีเมียม BYD Atto ทู นะครับ ใช้เทคโนโลยี Blade แบตเตอรี่พร้อมกับแพลตฟอร์มรถ อี วี แบบ e-Platform สามจุดศูนย์ แบบ Cell to Body คือเป็นการติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ ให้รวมเป็นส่วนเดียวกับตัวรถทำให้มีโครงสร้างนะครับของตัวรถที่มีความแข็งแรง มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ และยังช่วยลดน้ำหนักของชิ้นส่วนแพลกของแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับ ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดเพิ่มเติม ผมขอพูดถึงข้อมูลทั่วไปของ BYD Atto สอง ก่อนครับ เบื้องต้นก็คือ BYD Atto ทู เนี่ยขายที่จีนจะใช้ชื่อว่า BYD Yuan Up มีการเปิดตัววางจำหน่ายก่อนหน้านี้แล้วครับที่ประเทศจีนในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวที่ยุโรปนะครับ ใช้ชื่อว่า BYD Atto ทู อย่างเป็นทางการนะครับ เปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่เมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ก็เตรียมวางจำหน่ายที่ยุโรปนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า Atto ทู นะครับ เป็นรถไฟฟ้า SUV ที่มีการดีไซน์ในสไตล์แบบเท่และสปอร์ตนะครับ จะต่างจาก BYD Atto ทรี นะครับ Atto ทรี เนี่ยจะดูภูมิฐานออกไปทางแนวดูพรีเมียม แต่ Atto ทู นะครับจะออกไปทางแนวสปอร์ต แต่ก็ยังคงอยู่บนพื้นฐานเดียวกันก็คือมีภาพลักษณ์ที่ดูเนี้ยบ และดูมีคุณภาพครับสำหรับ BYD Atto ทู นะครับจะเป็น SUV แบบ ห้า ประตู ห้า ที่นั่งนะครับ ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า มีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังนะครับขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ครับ ทำได้คือภายใน เจ็ดจุดเก้า วินาที ระยะทางการขับขี่นะครับ range สามร้อยแปดสิบ กิโลต่อการชาร์จมาตรฐาน NEDC หรือ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จมาตรฐาน WLTP นะครับ พร้อมความจุแบตเตอรี่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งถ้ามีโอกาสนำเข้ามาขายที่ไทยนะครับ แอดมินก็คิดว่าอาจจะใช้สเต็ปเดียวกับ Atto ทรี ก็คือใช้ความจุแบตที่วิ่งได้ สี่ร้สิบ หรือ สี่ร้อยสิบ กิโลต่อการชาร์จ กับ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ หรือ สี่ร้อยแปดสิบ โลต่อการชาร์จ อันนี้คือเป็นการคาดการณ์นะครับ คิดว่าประมาณนี้ ในส่วนของราคานะครับ ที่น่าจะนำมาจำหน่ายนะครับ เป็นราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ หกแสน กลางๆนะครับ ถึง เจ็ดแสน ปลายๆ BYD Atto ทู นะครับ หรือ BYDYuanup เป็นรุ่นอยู่ระหว่างการขายนะครับของ Dolphin กับ Atto ทรี ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีการดีไซน์ที่ต่างจาก Dolphin กับ Atto ทรี ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาเติมเป็นทางเลือกในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าให้กับลูกค้า ต่อไปเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคนะครับ แล้วก็สเปคของ BYD Atto ทู ครับ Atto ทู ครับจะมีมิติตัวถังความยาว สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร มีความสูง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อครับ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถยังไม่รวมน้ำหนักบรรทุกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถถ้ารวมน้ำหนักผู้โดยสารกับรวมของบรรทุกนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ ห้าจุดสองห้า เมตร น้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม มีความจุสัมภาระท้ายอยู่ที่ สี่ร้อย ลิตร ความจุสัมภาระท้ายนะครับ เมื่อพับเบาะหลังลงหมดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ลิตรนะครับ BYD Atto ทู ครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ บี อี วี นะครับ Battery Electric Vehicle เป็นรถประเภทเก๋ง ห้า ประตู ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นเก๋งแบบยกสูงนะครับ เรียกว่าเป็นแบบอเนกประสงค์ SUV สไตล์ Crossover นะครับ เป็น B-SUV จาก BYD นะครับ ที่ใช้ e-Platform สามจุดศูนย์ ก็คือสถาปัตยกรรมรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Cell to Body นะครับ Cell to Body เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์มเดียวกับ BYD Seal นะครับ คือการนำแพ็คแบตเตอรี่นะครับ รวมเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างตัวรถนะครับ ให้มีการประกอบแบตเตอรี่กับตัวถังเนี่ยได้อย่างแนบเนียน ซึ่งจะช่วยลดน้ำหนักของรถ อี วี นะครับ และช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดวางแพ็คแบตเตอรี่ลงในใต้ท้องรถนะครับ และยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งของโครงสร้างรถให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับทำให้มีผลต่อสมรรถนะในการขับขี่และการทรงตัวของรถให้มีความนิ่งและความมั่นคงในการบิดตัวในการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยทำให้รถมีความแน่นมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือข้อดีของ Cell to Body แบบ e-Platform สามจุดศูนย์ นะครับที่มีอยู่ใน Atto ทู นะครับแบบเดียวกับ BYD Seal ระบบ Powertrain นะครับของ Atto ทู นะครับ Atto ทู ก็คือเป็นการใช้แบบขับเคลื่อนล้อหน้าขับหน้านะครับ คือ Front Wheel Drive ระบบช่วงล่างนะครับใช้เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut อันนี้คือช่วงล่างด้านหน้านะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็นแบบ Torsion Beam นะครับ จะยังไม่เป็น Multi Link นะครับ อันนี้จากที่เคยใช้งานนะครับ ถ้าเป็น Torsion Beam เนี่ย เวลาขับขี่ในสภาพถนนที่มีความเป็นหลุมเป็นบ่อ มีความขรุขระเนี่ย Torsion Beam ก็จะมีความทนทานเหมือนกันนะครับ Atto ทู นะครับ จะมีขนาดมอเตอร์ที่ให้มานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ แปลงเป็นพลังงานแรงม้านะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ คือ สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ก็ถือว่ามีพละกำลังที่จัดจ้านเหมือนกัน มีอัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาทำได้อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วินาทีนะครับ ก็เป็นรอง Atto ทรี อยู่ Atto ทรี อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ Max Speed นะครับ Top Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Atto ทู นะครับ ตามข้อมูลความจุแบตเตอรี่ก็คือ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ ชนิดแบตเตอรี่ที่ใช้ครับเป็นแบบ blade battery แบตเตอรี่ใบมีดนะครับ แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต แอล เอฟ พี นะครับ สามารถรองรับการชาร์จ ดี ซี ได้สูงสุดที่ หกสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ และรองรับการชาร์จ เอ ซี กระแสสลับสูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ รองรับระบบ วี ทู แอล Vehicle to Load นะครับ ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ อัตราสิ้นเปลืองพลังงานโดยเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ สิบหก กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ภาพลักษณ์การดีไซน์นะครับ การออกแบบเนี่ยจะเป็นการดีไซน์แบบ Dragon นะครับสำหรับ Atto ทู หรือ Yuan Up ออกแบบสปอร์ตหรูหราทันสมัยในสไตล์ Dynasty Series นะครับ มีหน้าตาการดีไซน์รอบคันนะครับในคอนเซปต์ของ Dragon Design นะครับ ก็คือมังกรที่สง่างาม การออกแบบนะครับ มีเส้นสายสปอร์ตดูพรีเมียมนะครับ ลงตัว ดูมีความสดใสนะครับของงานดีไซน์ และวัสดุเกรดคุณภาพ ด้านหน้านะครับมีกระจังหน้าสีดำแบบสปอร์ต พร้อมตกแต่งด้วยโลโก้ BYD สุดเท่ ดูมีความเนียบ และโดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ มีการดีไซน์รูปทรงไฟหน้าที่สวยงามเรียวสวยนะครับ วาง shape สวยงามดูมั่นใจ พร้อมตกแต่งไฟเวลากลางวันนะครับ Daytime Running Lights เป็นลำแสงสวยงามนะครับ รองใต้กรอบไฟหน้าและก็ใต้แผ่นกระจังหน้า ชุดกันชนหน้าครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว เป็นรูปทรงแบบสปอร์ต เป็นลักษณะแบบเหลี่ยมมุมที่สวยงาม เสริมความหล่อด้วยชุดตกแต่งบริเวณ ช่องระบายอากาศแบบสีเทาเมทริก เพิ่มความหรูหราและความสปอร์ต พร้อมติดตั้งเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่หน้ารถ และก็กล้องรอบคันที่หน้ารถ บริเวณด้านข้างครับ เติมแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำ แล้วก็ match กับล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวสีรมดำนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อ มีคิ้วตกแต่งสีดำ piano black นะครับ พร้อมแบรนด์โลโก้ BYD นะครับ ภาษาอังกฤษว่า BYD Design เป็นชิ้นงานที่ดูทันสมัยนะครับ ดูเก๋ดีครับ มีการตกแต่งนะครับ ดีไซน์เสา A เป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความสปอร์ต มือเปิดประตูพร้อมกุญแจแบบ keyless นะครับ ดีไซน์แบบเรียบไปกับตัวถัง คล้ายๆกับดอลฟิน กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็พร้อมกับระบบไล่ฝ้าทั้งซ้ายขวานะครับ กระจกมองข้างเนี่ยยังมาพร้อมกับระบบ เอ็น เอฟ ซี card นะครับ ใช้แตะที่กระจกมองข้างสำหรับเปิดปิดล็อกรถ แล้วก็สตาร์ทรถได้นะครับ ช่องชาร์จเติมพลังงานนะครับ จะอยู่ฝั่งหน้าขวานะครับ ฝั่งเดียวกับคนขับ เสริมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ แบบสปอร์ตที่ชายประตูด้านข้างนะครับ หรือว่ากาบประตูข้าง เป็นชิ้นงานสีเงินเมทัลลิก ตัดกับสีดำนะครับ เพิ่มความสวยงามและหรูหรา Atto ทู นะครับ ยังมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof พร้อมม่านบังแดดแบบไฟฟ้านะครับ เปิดปิดสั่งงานด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ตกแต่งเพิ่มความสปอร์ตนะครับ ด้วยการติดตั้ง rack หลังคาแบบ roof rack นะครับ ที่บริเวณหลังคาเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรด ติดตั้งนะครับ ถาดใส่ของนะครับ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ที่ ห้าสิบ กิโลกรัม ในส่วนของด้านท้ายนะครับ การดีไซน์ในส่วนด้านท้ายเนี่ยสวยงามนะครับ ดีไซน์สปอร์ตลงตัวนะครับ ในแบบ Dragon มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ดีไซน์สปอร์ตแบบลอนคู่ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี แล้วก็ยังมาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ช่วยเพิ่มในเรื่องของความสวยงาม และก็ aerodynamic นะครับ หลังอากาศพลศาสตร์ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี bar ที่วางเต็มพื้นที่ด้านหลังนะครับ ดีไซน์เป็นแบบเส้นยาวตรงต่อกันต่อเนื่องกันเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับในหลอดเนี่ยจะเป็นกราฟิกรูปทรงคล้ายกับเกล็ดมังกรนะครับ มีลำแสงสว่างสวยงามนวลตามากๆเลยนะครับ โดดเด่นชัดเจน เวลาที่มีรถขับตามมาจากด้านหลังเนี่ยจะได้เห็นได้อย่างปลอดภัยนะครับ มีความสว่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สวยงามแบบไฟ แอล อี ดี กันชนท้ายของ Atto ทู นะครับ มีการติดตั้งชุดแต่งสไตล์สปอร์ตนะครับ เป็นรูปตัว U ดีไซน์เป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับ พร้อมอุปกรณ์แบบ reflector เส้นยาวเส้นตรงนะครับ บริเวณตรงกันชนท้าย ซึ่งทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และก็เพิ่มความลงตัว มีแผงไล่ฝ้าที่กระจกด้านหลังครับ พร้อมกับใบปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้พร้อม การออกแบบภายในของ Atto ทู นะครับจะเป็นแบบหรูหรา พร้อมงานวัสดุคุณภาพนะครับ จะเป็นการออกแบบในรูปแบบของ Dynasty นะครับ มีส่วนทรงที่ดูโฉบเฉี่ยว คอนโซลหน้ารถ แผงช่องแอร์นะครับ มือเปิดประตูข้างในเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบสปอร์ต smart มากๆ มีที่พักแขนนะครับ ตรงข้างประตูนะครับ ดูมีความแน่นของวัสดุ งานวัสดุนะครับจะเป็นแบบ soft ในส่วนของวัสดุเบาะนั่งนะครับ จะใช้เป็นหนังวีแกน หนังวีแกนนะครับเป็นหนังสังเคราะห์ พี วี ซี ที่ใช้วัตถุดิบจากพืชนะครับ เช่นสับปะรด หรือมะพร้าวนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือมีความทนทานเทียบเท่ากับหนังสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในการผลิตนะครับ เบาะนั่งคู่หน้านะครับ ทรงสปอร์ต แล้วก็เป็นเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้า คนขับปรับ หก ทิศทางนะครับ ผู้โดยสารด้านหน้าปรับ สี่ ทิศทาง และก็ยังมีระบบ Seat Ventilation นะครับ ก็คือเป็นพัดลมใต้เบาะนะครับ ส่งลมเย็นและอุ่น มีไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารนะครับ เป็นไฟ Ambient Lighting พวงมาลัยของ Atto ทู นะครับ จะดีไซน์สวยงามเรียบหรู พวงมาลัยจะทรงสปอร์ตสี่ก้าน มีปุ่ม Multifunction นะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมในเรื่องของ Adaptive Cruise Control แล้วก็ปุ่มควบคุมการขับขี่นะครับ พวก Driver Assist ต่างๆ มาตรวัดการแสดงผลหลังพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ ที เอฟ ที Full แอล ซี ดี ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว แสดงผลทันสมัยสวยงาม มีหน้าจอกลางนะครับ ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว ระบบสัมผัสนะครับ สามารถหมุนได้ โรเตทได้นะครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอน มีพร้อมกับระบบนำทาง Navigation นะครับ แล้วก็มีระบบตั้งค่าการขับขี่ที่ทันสมัยนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ แสดงผลบนจอกลาง พร้อมกับภาพสวยงามสมจริงนะครับ ความละเอียดของภาพนะครับ การแสดงผลเนี่ยจะมีความคมชัดนะครับ ภาพสวยนะครับ ภาพมีความละเอียดสูง มีความเคลียร์ของภาพ และการตอบสนองของการใช้งานเนี่ย เวลาทัชนะครับ หน้าจอของกล้องรอบคันเนี่ยจะมีความลื่นไหล และก็ทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว Atto ทู นะครับ ยังอัดแน่นด้วยระบบความบันเทิง Entertainment ต่างๆนะครับ ที่ประมวลผลได้อย่างแม่นยำ ทำงานคู่กับซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย เครื่องเสียงนะครับ มาพร้อมกับลำโพง แปด ตำแหน่ง รองรับวิทยุนะครับ ระบบ ดี เอ บี นะครับ เอฟ เอ็ม รองรับระบบบลูทูธนะครับ รองรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับ Android Auto Apple CarPlay รองรับระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi นะครับ รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ สี่จี ห้าจี รองรับระบบการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แบบอัจฉริยะ Voice Control นะครับ เช่น Hi BYD นะครับ สั่งเปิด Sunroof สั่ง สั่งปรับอุณหภูมิแอร์ สั่งการใช้งานต่างๆนะครับ บนหน้าจอผ่าน Voice Control ได้อย่างสบาย Atto ทู ยังมาพร้อมกับแท่นชาร์จมือถือสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย Wireless Charger นะครับกำลังไฟอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ครับ สอง ตำแหน่ง มีทั้ง Type A และก็ Type C ครับ พร้อมช่องจ่ายไฟ Power Outlet สิบสอง โวลต์มาให้ด้วย ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะครับ พร้อมกับแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบเกียร์นะครับเป็นแบบออโต้พร้อมโหมดการขับขี่มาให้ สี่ โหมด Eco Mode Power Mode Sport Mode แล้วก็ Snow Mode นะครับ มีระบบการชาร์จพลังงานกลับเข้ามาใหม่นะครับ จากการชะลอและการเบรกเรียกว่า Regenerative Braking จะมีความหน่วง สอง ระดับนะครับ แบบ Standard ก็คือหน่วงธรรมดา แล้วก็แบบ High ก็คือจะเป็นการหน่วงมาก ตรงนี้ Regenerative Braking นะครับ ข้อดีของเขาก็คือเวลาเราขับในเมืองเนี่ย เราแทบจะอาจจะไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยนะครับ เพราะการผ่อนครั้งหนึ่งมันจะช่วยเราชะลอ และถ้าขับขี่ลงทางลาดชันเนี่ย ก็จะทำให้ได้ไฟกลับเข้ามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็ควรใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ควบคู่กับการมีสติในการพร้อมที่จะเหยียบเบรกนะครับ เพื่อความปลอดภัย ห้องโดยสารของ BYD Atto ทู เนี่ยนะครับ จะมีความกว้างขวางนะครับ สามารถรองรับการนั่งโดยสารได้อย่างสบาย รถไฟฟ้าของทาง BYD เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถทำ space ทำให้มี headroom legroom นะครับ มี space พื้นที่ในการนั่งโดยสารได้อย่างสบายอยู่แล้ว อันนี้คือเป็นจุดขายของทาง BYD ตั้งแต่ Dolphin อยู่แล้วนะครับผม เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ จะสามารถปรับพับแยกได้นะครับ ถ้าต้องการปรับเปลี่ยนการจัดวางของต่างๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับพับราบได้ ให้เป็นที่นอนย่อมๆก็ได้นะครับ และข้อดีของการมีรถไฟฟ้าอีกข้อหนึ่งก็คือนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะนอนพักผ่อนในรถเนี่ย รถ อี วี จะไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ลองสมมุติว่าเราไปจอดรถในแถวอพาร์ตเมนต์หรือว่าแมนชั่นนะครับ หรือหออย่างเงี้ย ถ้ารถที่ไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับ จะไม่เกิดอันตรายกับคนที่ยังพักอาศัยหรือกำลังนอนในช่วงกลางวันอยู่นั่นเองครับ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยหรือกรณีเราไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับ เราก็สามารถจอดรอลูกได้ก่อนเลิกเรียนได้นะครับ แล้วก็เปิดแอร์นอนในรถรอลูกหรือฟังเพลงในรถรอลูกนะครับ ซึ่งก็จะเสียค่าไฟในการใช้พลังงานเนี่ยไม่เยอะนะครับ ต่อไปเป็นระบบความปลอดภัยของ BYD Atto ทู นะครับ ระบบความปลอดภัยของ Atto ทู เนี่ยเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับทาง Dolphin และ Atto ทรี นะครับ มีระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ Lane Keeping Assist มีระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ Lane Departure Warning มีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ รักษาความเร็วอัตโนมัติ และก็รักษาระยะห่างได้ด้วย มีระบบเตือนก่อนเปลี่ยนเลนครับ หรือว่าระบบตรวจจับจุดอับสายตา Blind Spot Detection นะครับ บี เอส ดี มีระบบอ่านป้ายจราจรครับ Traffic Sign Recognition มีระบบแจ้งเตือนเมื่อเปิดประตูขณะมีรถสวนมาด้านข้างครับ Door Opening Warning มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก มีระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี มีระบบควบคุมการลื่นไถลของรถนะครับ Traction Control System มีระบบหยุดรถอย่างนุ่มนวล Comfort Stop นะครับ System มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันครับ Hill Descent Control ครับ เอช ดี ซี มีระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัตินะครับ ระบบ Auto Hold ครับ เอ วี เอช มีระบบควบคุมรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ Electronic Stability Program นะครับ อี เอส พี มีระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลังออกจากซองนะครับ อาร์ ซี ที เอ หรือว่า Rear Cross Traffic Alert มีถุงลมนิรภัยรอบคันนะครับ มีระบบตรวจวัดแรงดันลมยางนะครับ ที พี เอ็ม เอส มีจุดยึดเบาะนั่งเด็กนะครับแบบ ไอ เอส โอ Fix นะครับที่เบาะผู้โดยสาร และอื่นๆอีกนะครับผม สำหรับสีตัวถังของ BYD Atto ทู นะครับ ต้องบอกว่ามีแต่สีแจ่มๆทั้งนั้นเลยครับ มีสีดำนะครับ มีสีครีม มีสีเทานะครับ และก็สีขาว BYD Atto ทู นะครับ ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ค่อนข้างสวยนะครับ ดีไซน์ถูกใจบาดใจมากๆนะครับ โดนใจวัยรุ่น โดนใจได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็น SUV ขนาดไซส์ที่กำลังพอเหมาะนะครับ ขนาดแอดเองก็ยังรู้สึกว่าหวั่นไหวอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Atto ทู นะครับ หรือว่า BYD Yuan Up นะครับ ก็คือเป็น SUV แบบรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเภทมินิมอลนะครับ เป็นแบบ B-SUV ซึ่งสมรรถนะและก็กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ คาดว่าจะมีความสมดุลและเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ และด้วยสไตล์ที่เป็น crossover นะครับ จะช่วยการขับขี่ได้ดีนะครับ ในสภาพถนนที่มีความหลากหลาย แล้วก็ด้วยสไตล์ของรถที่มีการดีไซน์เหมือนกับการตกแต่งชุดแต่งมาแล้วอย่างครบถ้วนนะครับ อย่างครบครันเนี่ย มันมีความลงตัวและมีความสวยงาม ซึ่งน่าจะถูกใจคนไทยอยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์รอบด้านจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสน ปลายๆนะครับ หกแสน ถึง เจ็ดแสน อยู่แถวๆเนี่ยครับ เป็นการคาดการณ์ราคาความคิดเห็นส่วนตัวของแอดนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงครับ สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ รอข่าวอัปเดตกันต่อไปครับสำหรับ BYD Atto ทู หรือ BYD Yuan Up ว่าจะมีโอกาสวางจำหน่ายที่ประเทศไทยไหมนะครับ รออัปเดตข่าวกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ